สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยจะมาทำ ก๋วยเตี๋ยว เส้นหมี่แห้งนะคะ แต่เป็นใช้เป็นน้ำยำก๋วยเตี๋ยวนะคะ แล้วเดี๋ยวพี่อ้อยจะลงคลิปน้ำยำก๋วยเตี๋ยวอีกทีนึงเนาะ ก่อนอื่นพี่อ้อยขอใส่กระเทียมเจียวก่อนนะคะ ใช้แค่นี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะใช้เป็นน้ำยำนะคะ น้ำยำพี่อ้อยทำแบบนี้เลยนะคะ เป็น น้ำก๋วยเตี๋ยวทำก๋วยเตี๋ยวแห้งเนาะ แล้วอยากรู้ไหมคะว่าพี่อ้อย ความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวจานนี้จะอยู่ที่ไหน อยู่ที่ตรงนี้เลยค่ะ พี่อ้อยใช้เป็นหมูกรอบนะคะ แต่ว่าเป็นหมูกรอบเจเนาะ พี่อ้อยทำเป็นอาหารมังสวิรัตินะคะ ตรงนี้จะกรอบมากเลยนะคะ เราจะไม่คลุกลงไปในนั้นนะคะ เวลาทานก็ ค่อยๆเขี่ยแล้วก็ทาน ประมาณนี้เลย เสร็จแล้วค่ะ กระเทียมเจียวโรยหน้านิด เสร็จแล้วมาทานด้วยกันค่ะ ตัวน้ำยำนะคะก็จะมีรสชาติที่ครบรสเลยนะคะ ก็คือจะมีเปรี้ยวเค็มหวานนะคะ ก็จะครบ4รสเลยนะคะ ก็ เดี๋ยวพี่อ้อยจะ ลงคลิปให้ดูเนาะว่าตัวน้ำยำพี่อ้อยปรุงแบบไหนยังไงบ้างนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะคะ เส้น หมี่แห้งนะคะ หรือว่าเส้นหมี่คลุกนะคะ โดยที่เรา ทำเป็น หมูกรอบเจนะคะโรยหน้านะคะ ทานกับหมูกรอบอร่อยมากๆเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ พี่อ้อยก็ ฝากช่องหลานชายนะคะ พี่อ้อยวางคลิปของหลานไว้ใต้ช่องนะคะ ยังไงก็เข้าไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ